การดูแลสุขภาพเพื่อป้องกันโรคเบาหวานเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกคน โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงสูง เช่น มีประวัติครอบครัวเป็นโรคเบาหวาน น้ำหนักเกิน หรือมีอายุที่มากขึ้น การปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวัน สามารถช่วยลดความเสี่ยงและควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ นี่คือ 10 วิธีในการดูแลและป้องกันสุขภาพจากโรคเบาหวาน 1. ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน การรักษาน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม จะช่วยลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานได้อย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะการลดน้ำหนักส่วนเกินบริเวณรอบเอว เนื่องจากไขมันสะสมในช่องท้อง สามารถทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน 2. ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ควรออกกำลังกายอย่างน้อย 30 นาทีต่อวัน เช่น การเดินเร็ว วิ่ง ปั่นจักรยาน หรือว่ายน้ำ การออกกำลังกายช่วยเพิ่มความไวของเซลล์ต่ออินซูลิน และควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีขึ้น แน่ 3. ทานอาหารที่มีประโยชน์และหลากหลาย เลือกทานอาหารที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำ เช่น ข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีต และผักใบเขียว หลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลสูง และคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว เช่น ขนมปังขาว ข้าวขาว และอาหารแปรรูป หลีกเลี่ยงน้ำตาลและอาหารหวาน ควรลดการบริโภคน้ำตาลและของหวานที่มากเกินไป เช่น น้ำอัดลม เค้ก และขนมหวานต่างๆ เนื่องจากจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงอย่างรวดเร็ว ควรเลือกใช้น้ำตาลทางเลือก เช่น สตีเวีย หรือน้ำตาลจากหญ้าหวานแทน ทานอาหารที่มีไฟเบอร์สูง อาหารที่มีไฟเบอร์สูง เช่น ผัก ผลไม้ ธัญพืช และถั่วต่างๆ ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือด และยังช่วยให้รู้สึกอิ่มนานขึ้น ทำให้ควบคุมระดับน้ำตาลได้ดี ควบคุมปริมาณการทานอาหาร ควรทานอาหารในปริมาณที่พอเหมาะ หลีกเลี่ยงการทานจนอิ่มเกินไป หรือทานอาหารมื้อใหญ่ในครั้งเดียว ควรแบ่งมื้ออาหารออกเป็นมื้อย่อยๆ ให้ได้ และทานช้า เพื่อช่วยควบคุมปริมาณแคลอรี่และระดับน้ำตาลในเลือด ข้อ 7 ลดการทานไขมันอิ่มตัวและไขมันทรานส์นะครับ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันทรานส์ เช่น ขนมอบกรอบ คุกกี้ และอาหารทอด ควรเลือกทานไขมันดี เช่น น้ำมันมะกอก น้ำมันคาโนลา หรือไขมันจากปลาแทน เพื่อลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน ความเครียดส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือด การจัดการความเครียดอย่างเหมาะสม เช่น การนั่งสมาธิ โยคะ หรือการหางานอดิเรกที่ผ่อนคลาย จะช่วยให้สุขภาพจิตดีขึ้น และควบคุมระดับน้ำตาลได้ดียิ่งขึ้น ควรตรวจสุขภาพประจำปี เพื่อเช็คระดับน้ำตาลในเลือด โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงสูง เช่น มีประวัติครอบครัวเป็นเบาหวาน หรือมีน้ำหนักเกิน หากพบว่าระดับน้ำตาลเริ่มสูง จะได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ทันเวลา การสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ทำให้ร่างกายเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวานและโรคแทรกซ้อนอื่นๆ เช่น โรคหัวใจและหลอดเลือด ควรหลีกเลี่ยงหรือเลิกพฤติกรรมเหล่านี้ เพื่อรักษาสุขภาพในระยะยาว การป้องกันโรคเบาหวาน ควรเริ่มจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและหมั่นสังเกตและสังเกตสุขภาพตัวเองอยู่เสมอ เพียงทำตามวิธีเหล่านี้ก็จะช่วยลดความเสี่ยง และดูแลสุขภาพให้แข็งแรงได้ในระยะยาว